วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ซึ่งวันนี้นะคะในตอนต้นคุณครูได้ให้นักเรียนฟังเพลงวันลอยกระทงไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าวันลอยกระทงในปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ค่ะ วันลอยกระทงในปีนี้นะคะ จะตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน ซึ่งใกล้จะถึงนี้แล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูก็เลยจะให้นักเรียนเนี่ยได้มาเรียนรู้ในเรื่องของประวัติวันลอยกระทงกันค่ะว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ แล้วก็มีความสำคัญมีคุณค่าอย่างไรบ้างนะคะ เชิญรับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยค่ะ ประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีโบราณของอินเดียที่ประเทศไทยรับเข้ามา ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี เมื่อถึงกลางเดือน สิบสอง คือช่วงวันเพ็ญเดือน สิบสอง ซึ่งเป็นฤดูน้ำหลาก น้ำจะเต็มนองสองฝั่งแม่น้ำ พระจันทร์จะเต็มดวง ทำให้แม่น้ำใสสะอาด แสงจันทร์ส่องในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นบรรยากาศที่สวยงาม เหมาะแก่การลอยกระทงมาก แต่เดิมพิธีลอยกระทงเรียกว่า พระราชพิธีจองเปรียงที่ลอยเทียนประทีป ชักโคม ลอยโคม ซึ่งเป็นพิธีของพราหมณ์ ซึ่งบูชาพระผู้เป็นเจ้าทั้งสาม คือพระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม ครั้นเมื่อคนไทยรับนับถือพระพุทธศาสนา ก็ทำพิธีชักโคมเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พระจุฬามณีณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ลอยโคมบูชาพระพุทธบาท ณ หาดทรายในแม่น้ำนัมมทานทีประเทศอินเดีย การลอยกระทงตามสายน้ำนี้ นางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ สนมเอกของพระร่วง เจ้ากรุงสุโขทัย คิดทำกระทง โดยนำดอกโคทม ซึ่งเป็นดอกบัวที่บานเฉพาะวันเพ็ญเดือนสิบสอง มาประดิษฐ์เป็นกระทงรูปดอกบัวและรูปต่างๆถวาย พระร่วงทรงให้ลอยกระทงตามสายน้ำไหล ในหนังสือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระร่วงตรัสว่า แต่นี้สืบไปเบื้องหน้าโดยลำดับกษัตริย์ในสยามประเทศ ถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์วันเพ็ญเดือนสิบสอง ให้ทำโคมลอยเป็นรูปดอกบัว อุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาทนัมมทานที ตราบเท่ากัลปาวสาน ครั้นถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากการทำจากดอกบัว เป็นต้นกล้วยแทน เนื่องจากดอกบัวดังกล่าวนั้นหายากและมีน้อย จึงใช้ต้นกล้วยทำ แล้วนำใบตองมาพับแต่งจนสวยงาม มีการทำกระทงขนาดใหญ่นำมาประกวดกันในแบบต่างๆ เช่น ทำอย่างเขาพระสุเมรุทวีปทั้งสี่บ้าง และทำเป็นกระจาดชั้นๆบ้าง วิจิตรไปด้วยเครื่องสด คนทำก็นับร้อย ปัจจุบันประเพณีลอยกระทง มีการจัดงานกันแทบทุกจังหวัด ซึ่งถือเป็นงานประเพณีที่สำคัญ โดยมีความเชื่อกันว่า การลอยกระทงนั้นเป็นการขอขมาพระแม่คงคา การลอยกระทงเป็นการบูชาพระผู้เป็นเจ้า ตามคติพราหมณ์ คือบูชาพระนารายณ์ ซึ่งบรรทมศีลอยู่ในพระมหาสมุทร การลอยกระทงเป็นการต้อนรับพระพุทธเจ้าในวันเสด็จกลับจากเทวโลก เมื่อครั้นเสด็จไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อทรงเทศนาธรรมโปรดพระราชมารดา การลอยกระทงเป็นการบูชาพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าที่หาดทรายริมแม่น้ำนัมมทานที เมื่อคราวเสด็จไปแสดงธรรมโปรดในนาคพิภพ การลอยกระทงเป็นการบูชาพระจุฬามณีบนสวรรค์ ซึ่งเป็นที่บรรจุพระเกศาของพระพุทธเจ้า การลอยกระทงเป็นการบูชาท้าวพกาพรหมบนสวรรค์ชั้นพรหมโลก การลอยกระทงเป็นการบูชาพระอุตคุตเถระ ซึ่งบำเพ็ญเพียรบริกรรมคาถาอยู่ในท้องทะเลลึกหรือสะดือทะเล การลอยกระทงมีวัตถุประสงค์และเหตุผลดังนี้คือ หนึ่ง เพื่อแสดงความเคารพ ขอบคุณ ขอขมาพระแม่คงคา ที่อำนวยประโยชน์ต่างๆ ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เพราะได้อาศัยเพื่อการกินและการใช้ อีกประการหนึ่ง มนุษย์มักถ่ายสิ่งปฏิกูลลงไปในน้ำ ทำความเสียหายแก่น้ำด้วย สอง เพื่อสักการะรอยพระพุทธบาทนมัทานที ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประทับรอยพระบาทประดิษฐานไว้บนหาดทรายที่แม่น้ำนัมมทานทีในประเทศอินเดีย สาม เพื่อลอยทุกข์ลอยโศกโรคภัยและสิ่งไม่ดีคล้ายกับพิธีลอยบาปของศาสนาพราหมณ์ คุณค่าและความสำคัญของประเพณีลอยกระทงคือ หนึ่ง คุณค่าต่อครอบครัว ทำให้สมาชิกในครอบครัวได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกัน สอง คุณค่าต่อชุมชน ทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีในชุมชน สาม คุณค่าต่อสังคม ทำให้ทุกคนมีจิตสำนึกที่ดีในการช่วยกันรักษาความสะอาดของแหล่งน้ำ แม่น้ำ ลำคลอง สี่ คุณค่าต่อศาสนา ซึ่งเป็นการรักษาทำนุบำรุงศาสนา และสืบทอดประเพณีอันดีงามของไทยมาตั้งแต่ครั้งโบราณ การลอยกระทงไม่มีพิธีรีตอง เพียงแต่ขอให้มีกระทง จะทำด้วยอะไรก็ได้ เช่น ใบตอง ก้านกล้วย กาบพลับพลึง เปลือกมะพร้าว จุดธูปเทียนที่กระทง แล้วอธิษฐานตามที่ตนปรารถนา เสร็จแล้วจึงลอยไปที่แม่น้ำลำคลอง แต่อย่าลืมช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้วัสดุที่มาจากธรรมชาติที่สามารถย่อยสลายได้ด้วยนะคะ ประเพณีวันลอยกระทงนี้นะคะ บางท้องถิ่นก็จะมีการจัดประกวดกระทง ประกวดนางนพมาศกันอีกด้วยค่ะ ดังเช่นเทศบาลเมืองคลองแหของเรา ที่ได้มีการจัดประเพณีลอยกระทงกันทุกปี ที่ตลาดน้ำคลองแห ซึ่งมีนักเรียนและบุคลากรโรงเรียนของเรา ได้แสดงความสามารถให้ผู้ที่ไปร่วมงานได้ชื่นชมกันด้วยนะคะโดยในปีนี้วันลอยกระทงนั้นจะตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนค่ะ ดังนั้นแล้วนักเรียนทุกคนก็ควรที่จะรักษาประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน ด้วยการประดิษฐ์กระทงตามวัสดุธรรมชาติ แล้วไปร่วมประเพณีลอยกระทงในท้องถิ่นของตนเองกันนะคะ สุดท้ายนี้ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะช่วยกันอนุรักษ์สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมวันลอยกระทง ให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ ด้วยบทเพลงวันลอยกระทงอีกครั้งค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะร้องรำตามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ นักเรียนก่อนออกจากบ้านทุกครั้งต้องอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็พกเจลล้างมือ ล้างมือเป็นประจำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยก ระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ